สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ กับดาวโจนส์ VIP เนาะประจำวันที่ 6 กับวันที่ 7 มีนาคมปี 66 นะคะ คำเตือน ทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับเรา VIP 6 กับ 9 5 กับ 8 60 62 65 68 69 80 82 84 86 89 จับคู่ก็ 6 5 5 6 6 9 9 6 9 8 8 9 5 8 8 8 5 เนาะ 0 8 9 5 6 8 9 6 8 6 8 4 หรือจะ 6 8 0 6 8 2 6 8 4 5 9 1 5 9 3 5 9 7 เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเป็นดาวโจนส์ 0 กับ 3 4 กับ 7 0 0 0 1 0 2 0 3 0 4 0 7 0 9 7 0 7 1 7 3 7 4 7 5 7 9 นะ 7 4 0 0 7 3 4 7 1 1 7 0 เนาะ หรือจะจับ 2 4 0 4 4 0 6 4 0 8 4 0 1 3 7 5 3 7 9 3 7 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะ จับเลขคู่เลขคี่นะคะ ไม่งั้นก็ 407 403 037 จับคู่ลุ้นด้วยกันเด้อนี่ ดาวโจนส์เช้ากับ VIP เพราะอันนี้มันปิดตลาดเนาะ ดาวโจนส์เนี่ย ตลาดปิดไป2วันนะ ก็อาศัย VIP เป็นหลัก สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ โชคดีกันทุกคนทุกแนวทางนะคะ อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยเด้อ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ